อุ้ยกุ้ง ตำกุ้งสดพี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เอาคำแรกพี่น้อง สดซิมกันครับ มาอยู่ทงไฮ่ทงนาครับนี่พี่น้อง ข้าวเหลือง กำลังพอเกี่ยวพี่น้อง อืม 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 ตอนซ่อนกุ้งเลยพี่น้อง กุ้งสดๆเลยครับเนื้อใสๆครับ อืม อืมข้าวปุ้น อืมจับหนึ่งกับสองสองจับพี่น้อง สองจับพอดีครับพี่น้อง อืม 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 คักขนาดพี่น้อง เกือบ เกือบบ่หมด อืม โอ้ยเบิ่งแคบหมูพี่น้อง ใหญ่โพดคัก ใหญ่คักใหญ่แน่ อืม อืม กรอบคัก อืม เนี่ยบักงูเหี่ยวนำมา บักงูเหี่ยวสดๆพี่น้อง อืม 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 แซ่บคักครับพี่น้อง ตักน้ำตำ ราดกุ้งสดๆพี่น้อง อืม อืมหวานคัก กุ้งสดๆเนาะ ครับถ้าบ่าวต้อมกินมุมมั่มบ่สุภาพแนวใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ ครับถ้าไผมักคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทัดดูต่อไปนะครับขอบคุณครับ